ครัวคุณต๋อย
เสนอโดยกาแฟบัดดี้ดีน 3 in 1 Extra Roast
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับผม
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้นะถ้าเกิดท่านเป็นคนตราดนะฮะจะดีมากแต่ถ้าท่านไม่ใช่เป็นคนตราดก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ ทำไมครับ
เป็นระยองก็ได้ระยองก็ได้
ชลบุรีได้ไหม
ได้ชลบุรีก็ยังไหวจันทบุรีได้ป่ะได้เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนที่ไหนก็ทำได้
ได้ครับ พอได้ครับครับ
อันนี้เป็นอาหารเหมือนจะเป็นภาคตะวันออกไหม
คืออย่างนี้คนที่เขาทำอ่ะเขาที่เขาเป็นเจ้าของเมนู
ครับ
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 เขาเป็นคนตราด
ครับ
แล้วเขาก็รักอาหารทางด้านนั้นมาก
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละแต่ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะเอาอาหารซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านเด็ดๆดีๆของจังหวัดตราดเอามาไว้ในกรุงเทพ
ครับผม
ก็เลยมาสร้างร้านอาหารร้านนี้ขึ้นมาร้านอาหารร้านนี้ชื่อร้านอาหารรัตน์แก้ว
ครับ
นะครับ รัตน์แก้ววันนี้จะมาสอนเราเมนูที่เรียกว่าไก่ผัดเผ็ดหน่อกระวาน
ครับผม
คืออะไร
หน่อกระวานก็ที่อยู่ข้างหน้าคุณนี่ล่ะ
นี่ไงทิมอยู่เนี่ยเนี่ย
แหมมันจะทิ่มตาตายอยู่แล้วถามว่าคืออะไร
เข้าใจไหมหน่อ
กระวาน
นี่
กระวานคืออะไร
คือกระวานเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
เป็นสมุนไพร
เอ อ
ดอกมันก็กินได้นะครับ
ครับผม
ใบก็กินได้
นะฮะรสชาติคล้ายๆกับหน่อข่าแต่รสชาติจะดีกว่า
แล้วหน่อก็กินได้ ใครมา
เพราะมันเป็น
อะไรคือหนอข่า
ก็ขานี่
โอ้พอเหอะท่านผู้ชมต่อดีกว่าฮะ
โอ้
อย่าทำเลยอย่าทำรายการเลยไปทางด้านนั้นไปเรียนที่เกษตรไปเรียนที่เกษตรสวนหลวงก่อน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
โอ้ใจเย็นใจเย็นเนี่ย
เนี่ยอันนี้คือขา
อ๋อโอเค
มันเป็นสปีชีส์เดียวกัน
อ่ะ เออ
อ๋อโอเค
เออ
กระวานกับข่า
อ่ะ
ในเครือญาติเดียวกัน
เออ
เหมือนพวกคังคกกับกบ
เออ
สปีชีส์เดียวกัน
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ไปเรียนก่อนดีกว่า
โต
สมน้ำหน้าตัวความจริงเขารู้จักอะครับก็พยายามทำให้
รู้จักยอม
รู้จัก
ดูเท่านั้นเองว่าอะไรเป็นอะไรท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะทำไก่ผัดเผ็ดหน่อกระวาน
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณศรีรัตน์ศรีพินโยจากร้านอาหารรัตน์แก้วครับ
รัดแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆครับโอ้ยเจ็บ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อะไรครับอะไรเข้าตา
เต็มตาเพช
โอ้ยอย่าหันอย่าหันอย่าหัน
รกระเด็นเข้าตาครับโอ้โหไม่ไหวเลย
โอ้ใจเย็น
ไหนขอโอ้โหไตรภพไหนขอดูหน่อย
นี่ เฮ้ย
เออโอ้ย
โอ้ ต่างหูต่างหู
โอ้ย
โอ้โห
แหมต่างหูก็โอ้ยโอ้ยขาแว่นตา
ขาแว่นตากระเด็นเข้าตา
อันนี้ถามจริงเป็นเจ้าของร้านอาหารหรือร้านขายเพชรกันแน่
นี่เขามีโรงแรม
นะ
เจ้าของร้าน
ด้วย
เออ
อาหาร
เป็นโรงแรม
เลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นบูติก
อาชีพเก่าขายเพชร
จริงเหรอ
จริงๆแล้วก็เป็นโรงแรมเป็น
ตายแล้ว
boutique hotel
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวท่านเองท่านแบบว่าเอ้ยเรารักจังหวัดตราด
ครับ
เราชอบอาหารตราดก็เลยจะมาทำร้านขึ้นมาแล้วก็เอาวัตถุดิบแบบนั้นเอาอาหารแบบนั้นแม้กระทั่งแม่ครัวยังสั่งมาจากตราด
ครับ
นั่นเขาอยู่กับผัวเขาดีๆอยู่นะไปลากเขามา
แล้วไปลากเขามา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไปเชิญมาบอกว่า
ไม่ใช่อ๋อไปเชิญมา
เอาอาหารตราดมาให้คนกรุงเทพได้แบบลองทานหน่อย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมนูวันนี้จะสุดยอดมากเดี๋ยวก่อนอ่ะห้องอาหารของเราเนี่ยชื่ออาหารรัตน์แก้ว
ห้องอาหารรัตน์แก้ว
ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ อยู่แจ้งวัฒนะ13แยก9ค่ะ อยู่ในโรงแรมเทวาบูติคโฮเทลค่ะ
เนี่ยของเขาเองเลย
ของเขาเอง
ก็เรียกได้ว่าเข้าไปในสุดซอยเลย
ค่ะเข้าไปบรรยากาศดีมาก
ฮะ
ครับผม
เข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ร้านเนี่ยบรรยากาศอย่างที่บอกเลยดีมาก
<laughs> ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไงแต่ที่ดีมากๆเลยเมนูนี้ท่านจะรัก
ค่ะ
ครับ
ท่านจะรักจริงๆถ้าท่านได้ทำเชิญชมครับ
ค่ะ
นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับของไก่ผัดเผ็ดหน่อกระวานและนี่คือที่ร้านท่านผู้ชมดูที่ร้านนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โหโรแมนติกผมไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะผมมีมาให้ดูอีก
ค่ะ ค่ะ
นี่ดูดิร้านก็
โอ้โ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้
ห
ค่ะ
แล้วนี่คือ
ขุด
หน่อกระวาน
หน่อกระวานที่ปลูกไว้ที่ร้านเลยค่ะ
ซึ่งปลูกไว้ที่ร้าน นี่ ท่านผู้ชม
เนี่ย
คือพูดง่ายๆไม่ซื้อใครเขาหรอก
ครับ
นะฮะขุดออกมาแล้ว
ฮะ
เออ
ก็เอาหน่อออกมา
ค่ะ
เราเลือกหน่อยังไงครับ
ก็ดูหน่ออ่อนๆค่ะค่ะ
หน่ออ่อนๆนะครับ
ค่ะ
คุณพี่ก็เลือกมาแล้วก็มา
เลือกออกมาแล้วก็เอามาเปลือกปอกปอกเปลือกข้างนอกออกแล้วก็จะเห็นหน่ออ่อนๆแล้วก็เอามาหั่น
ครับ นี
ครับ
่
ค่ะ
นะครับนี่ฮะแม่ครัวที่ไปเอามาจาก
แม่ครัวค่ะค่ะ
นะฮะ
อ่าฮะ
เนี่ยไปลากเข้ามานะฮะ
ค่ะ <laughs> อ่า
อันนี้แล้วก็มาหั่นอย่างนี้ซอยเฉียง
ซอยค่ะค่ะ
และนี่คือ
ใบด้วยค่ะใช้ใบ
ใบกระวาน
เอาใบด้วย
ด้วย
ด้วยใบอ่อนไหมครับคุณพี่
ค่ะใบอ่อนค่ะ
ใบอ่อนนะครับแช่น้ำอะไร
ค่ะค่ะ แช่น้ำมะนาวค่ะ
แช่น้ำมะนาวนะครับ
ค่ะ
เอามาแช่ในน้ำมะนาว
แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น
แช่น้ำมะนาวให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น
อ่า เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ
นานไหมครับ
ไม่นานค่ะวันหนึ่งแล้วก็เอาออกมาใช้ค่ะ
วันหนึ่ง หนึ่งคืนนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
แต่นี่การเตรียมไก่ไก่ใช้ส่วนไหน
ค่ะ ใช้สะโพกไก่ค่ะ
ใช้ส่วนสะโพกเท่านั้นหนังเอาออกไหม
ค่ะหนังเอาออกค่ะ
หนังเอาออกนะครับ
เนื้อตรงสะโพกจะนุ่มแล้วก็ติดมันนิดหน่อยอร่อย
และนี่ทำเครื่องแกงที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะตะไคร้ผิวมะกรูด
ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดนะครับ
ค่ะแล้วก็โขลกให้เข้ากันมีกระเทียมด้วยค่ะ
มีกระเทียมด้วยแน่นอนเพราะว่าเป็นเครื่องแกงนะครับเราทำเครื่องแกงนั่นเองเนี่ยกระเทียมก็จะใส่เป็นกระเทียมไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะกระเทียมไทยค่ะ
ครับและนี่
เกลือค่ะ
ใส่เกลือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอน
พริกขี้หนูสวนค่ะ
ครับผมอันนี้เครื่องแกงเขียวนะครับ
เครื่องแกงเขียว
เครื่องแกงเขียวหวานนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ตำไปเรื่อยๆครับตำไปแล้วก็นึกถึงสามีที่อยู่ที่ตราด
ค่ะ
ครับ
ว่าป่านนี้ทำอะไรอยู่เสร็จเรียบร้อยพอเข้าที่กันใส่กะปิลงไป
แล้วก็ใส่กะปิด้วยค่ะ ใส่กะปิค่ะ
ใส่กะปิลงไปนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ค่อยๆนะครับกะปิใช้ของตราดป่ะ
ค่ะ ค่ะของเกาะช้างเลยค่ะ
ใช้ของตราดหมดเกาะช้างฮะเนี่ยคนรักจังหวัดรักพื้นเพเสร็จเรียบร้อยก็เอา
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอากระวานที่หั่นไว้มาล้างน้ำ
มาล้างก่อนท่านผู้ชมเพราะอย่าลืมว่าน้ำแรกที่เราแช่ไปเมื่อกี้มันมีมะนาวมันจะเปรี้ยวต้องล้างให้สะอาดก่อน
ค่ะมาล้างก่อน มันเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมะนาวค่ะค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หนึ่งคืนนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เสร็จแล้วคราวนี้น้ำมันอะไรครับ
ใส่น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ
น้ำมันหมูน้ำมันพืชได้ทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะน้ำมันหมูน้ำมันพืชได้
เอาเครื่องแกง
เอาเครื่องแกงใส่ลงไปแล้วก็
ไปผัด
ผัดให้หอม
นี่ท่านผู้ชมตรงนี้ชอบมากน้ำสต๊อกไก่
แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป ค่ะ
น้ำสต๊อกไก่แล้วก็
แล้วก็เอาเนื้อไก่ที่หั่นไว้ผัด จนเข้ากันค่ะให้สุก
นี่ หั่นให้เข้ากันจนสุกนะครับไฟล่ะครับคุณพี่
ค่ะ ไฟแรงๆค่ะถึงจะหอม
อ๋อไฟแรงๆจะหอม
ค่ะต้องผัดไฟแรงน้ำพริกจะได้มีกลิ่นหอม
อ๋อ อ๋อจะได้หอมนะนี่นะแล้วเสร็จเรียบร้อยพอมันเข้าที่กันแล้ว
ค่ะ ค่ะ พอเข้ากัน แล้วก็ใส่กระวานที่เราหั่นไว้
ใส่กระวาน
แล้วก็ใส่พริกเขียวแดงค่ะ
ใส่พริกเขียวแดงแต่งสี
ค่ะค่ะ
นะครับนี่
แล้วก็ใบมะกรูด
ฉีกใส่ลงไป
ฉีกใส่ลงไปค่ะ
นะครับ แต่ผมชอบตั้งแต่ผมทำรายการมาเดี๋ยวนี้ไม่มีใครหั่นใบมะกรูดแล้วครับฉีกกันหมดเลยใช่จริงๆสมัยก่อนหั่นนะฮะเดี๋ยวนี้
<chuckles> ฉีกกัน
ครับผม
<chuckles>
ผมบอกต้องฉีกต้องฉีกฉีกกันหมดเลย
ต้องฉีกค่ะ
นะฮะแต่ดีนะฉีกอร่อยกว่า
มันดูใช่ใช่
นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ผัดเข้าไปปรุงรสด้วย
ค่ะ ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย
น้ำปลานิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
น้ำปลานี่ใช้ของ
ของเกาะช้าง
บอกแล้วนี่มันคนรักถิ่นเนี่ยมันถึงจะเท่ผัดไปสักพักให้มันหอมขึ้นมาเตะจมูก
ค่ะ ผัดให้มันหอมใช่ค่ะ
พอมันเตะจมูกก็เป็นอันเสร็จสิ้น
เป็นอันเสร็จสิ้นทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ไก่ผัดเผ็ดหน่อกระวานครับ
ค่ะ <chuckles>
เคล็ดลับไม่มีความยุ่งยากตรงไหนเลยแต่ที่มันเป็นความยุ่งยากเคล็ดลับจริงก็คือถ้าคนเอาหน่อกระวานมาแล้วทำให้เป็นคุณณวัฒน์เอามาก็มาถึงก็ทำเลย
ครับเป็นไงครับ โอ้ไม่ได้มีการ
ค่ะ
ไม่มีการแช่
มาถึงต้อง
แช่น้ำมะนาว
ครับ
แช่น้ำมะนาวปอกเปลือกเอาแต่
นะ
ครับ
ตรงอ่อนๆมัน
เอาแต่ตรงอ่อนๆแล้วก็แช่น้ำมะนาวปอกเปลือก1
ครับ
คืนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แป๊บเดียว
แล้ว นะฮะ1 คืน
แป๊บเดียวหนึ่งคือ
1 คืนไม่แป๊บนะ
เอาก็คือคุณพี่ก็บอกแป๊บเดียวแต่เขาบอกหนึ่ง
นาน
ค่ะ
คืนเราก็ตกใจ <laughs> นานนะหนึ่งคืน
แช่ไว้1 คืนและที่สำคัญมากๆก็คือว่าเมื่อแช่ไว้เสร็จเรียบร้อยตอนเอาขึ้นมาท่านผู้ชมอย่าลืมไปล้างเพราะว่าเราแช่
เออ
น้ำ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวไว้
มะนาว
ค่ะค่ะ
นะครับนอกนั้นผมไม่เห็นตรงไหนยุ่งยากเครื่องแกงเป็นเครื่องแกงเขียวนะครับเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยดูเวลาที่เขาตำเครื่องแกง
ครับ
ดูเขาตำมันน่ากินมากเลยเครื่อง
ค่ะ
ครับ
แกงที่เขาเตรียมมาดูดิฮะดูดิฮะเขียวปีเลยนะฮะ
อือหือ
และกะปิก็กะปิอย่างดี
ครับ
กะปิอย่างดีค่ะกะปิแท้ๆ
น้ำปลายังมาจากจังหวัดตราดเลยนะ
หมดนะ
น้ำปลาทุกอย่างต้องมาจากจังหวัดตราดหมดเลย
โอ้โห โอ้
มาหมดเลย
ครับผม
เด็กถิ่นเด็กถิ่น
ค่ะใช่ค่ะ
สมัยก่อนขุดพลอยอยู่ที่นั่น
อ๋อเออใช่ใช่
อยู่จังหวัดตราด
เออจันตราด
เนี่ยแล้วมาบอกว่าเป็นเจ้าของบ่อเพชรบ่อพลอยไปขุดอยู่เองเลย
เออ เออ
ขุดไปขุดมาเจอหนอกกระวาน
เออ
เจอหน่อยก็ว่า
เลิกทำเพชรเลย
เลิกเลยมานี่ดีกว่าแล้วก็ไก่คุณพี่เน้นนะฮะเน้นว่าต้องใช้ส่วน
ค่ะ เน้นต้องเนื้อสะโพกอย่างเดียวค่ะ
สะโพกนอสอนอสอ
เนื้อสะโพก
ค่ะ
นะครับนสคือ
อืม
เขาเรียกนอ
สะโพก
เนื้อ
สอคือ
สะโพก
สะโพก
น่องสะโพก
ที่ไม่เอาน่อง
ไม่เอาน่อง
อ๋อไม่เอาน่องเหรอครับอ๋อ
สะโพกจริงๆสะโพกจริงๆค่ะ
เอาสะโพกจริงๆแล้วที่คุณพี่ไม่เอาหนังด้วย
ค่ะ ไม่เอาหนังแล้วก็เนื้อตรงนี้จะนุ่มแล้วก็ไม่มันมาก
ดูดิ ใช่แต่นี้ส่วนสำหรับท่านที่เกิดแบบชอบกินหนังในเมนูนี้นะในเมนูนี้มีวิธีการหนังที่ท่านเอาออกไปแล้วเอาน้ำมันนะทอดให้กรอบเลยนะครับแล้วพอทำนี่เสร็จแล้วค่อยเอามาโรย
ค่ะ
โรย
โอ้โห
โอ้โห ยอดเลยค่ะ
เด็ดสุดๆผมบอกให้เด็ดสุดๆ
สำหรับ
เด็ด
ใส่เกลือ
คนที่ชอบกินหนังนะ
สุดๆเลย
ซะหน่อยนะใส่เกลือ
สำหรับคนที่ชอบกินหนัง
เออ
ใช่แต่อย่าไปปนกับเขาเพราะถ้าปนเมื่อไหร่ก็ตามน้ำมันไก่มันออกมามันจะไม่อร่อย
โอ้โห
อ๋
อ่า
มันจะเหมือนกับมันเรียกว่ามันคาวนิดๆอ่ะแต่
อ
อ่า
ว่าถ้าเอาไปคลุกเกลือแล้วมาทอดกรอบแล้วมา
ทอดก่อนแล้ว
ค่ะ
โรย
โอ้โ
ค่ะ
เป็นเหมือน
ห
เออ
snack โรยหน้า
เอ
อ่า
ท่านผู้ชมครับถึงเวลาสำคัญของพวกผมแล้ว
อ
ครับผมต้องเรียนเชิญด้านนู้น
ครับคุณพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เชิญค่ะเชิญ
นะครับ
นะครับครับผม
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ครับผมมาเลยครับมา
นี่ฮะนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
อ่าละ อ่าฮะไม่ทานเหรอครับคุณ
เฮ้ยผมทานอยู่แล้ว
เออครับ
ครับผมต้องมีข้าวด้วยครับ
คือผมกำลังกังวลกับหนอกกระวานจะเสียบคอผมอยู่
นี่ครับ
นี่คือหน่อ
ลองเคี้ยวลองเคี้ยวให้ถูกหน่อยมันจะซ่าโดนลิ้นแล้วก็ซูซ่าซูซ่า
นี่ ฮะ มัน มีอะไรจริงๆคนเขากินกระวานกันเนี่ย
ครับ
เพราะว่า
เป็นยังไง มันจะซ่าเลยใช่ไหมฮะ
มันซ่าจริงครับ
ซูซ่าเลยค่ะ
ครับ
มันซ่าจริงๆคุณ
กิน
จริงเหรอ
ณวัฒ
ครับ
ช่วงนี้ชีวิตผมดูเศร้าซึมมาก
น์มันซ่าในปาก เฮ้ยคุณกินจริงๆเนี่ยแล้วคุณจะรู้ว่ามัน
ฮะ
กินจริงๆมันซ่ามันคล้ายๆ
ซ่าจริงผมไม่ได้พูดเล่น
มันหอมเตะจมูกเลยพี่หอมเตะจมูก
อ่า
มันซ่าขึ้นไปใน
เลย
อ่า
จมูกเลย
มันไม่ฉุนเหมือนข่าด้วยค่ะ
อืม
เหมือนข่านะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ฉุนเหมือนข่า
ไม่ฉุนเหมือน
กลิ่นหอมอ่อนๆ
กลิ่นมันจะหอมขึ้นจมูกคุณผู้ชมครับแล้วตัวเนื้อไก่อะ
ซ่าซ่า
พอเรากัดเนี่ยมันจะเข้าชิ้นที่มันเป็นสะโพกพอดีฮะ แล้วกลิ่นมันจะขึ้นมาแล้วมันจะซ่าอยู่ในปากตรงลิ้นเนี่ยแล้วก็ เขียวหวานมันจะหวานนิดๆมันอร่อยมากเดี๋ยวถ้าผมลองทำกับข้าวดูแล้วเดี๋ยวมันคงจะดีขึ้นอีกนิดนึง
มันเป็นรสชาติที่อร่อยมากกลมกล่อมจริงๆครับ
โหอร่อย
กับเมนูนี้คุณพี่เนี่ยพูดถูกทุกอย่างเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมนะฮะทำไก่และใช้หนังเข้าไปกับตัวหน่อกระวานมันจะไม่เข้ากันเลย
ครับ
ใช่
มันจะไม่เข้ากันแต่ถ้าใช้แบบกรอบๆผม
ถ้าน้ำปลาพริกอีกสักนิดหนึ่งนะ
โอ้โห โอ้โหแล้วนี่ขึ้นมาพอดีเลย โอ้มันหอมมากเลย
คุณพี่อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นความลงตัว
อร่อยจริง
อ่า
เพราะว่าเหมาะกับผัดกับไก่เนาะเพราะไก่มันจะเป็นเนื้อที่มันนุ่มๆแล้วมันจะ
อ่า ถ้ามีโอกาสเชิญที่ร้านได้เลยจะอร่อยมีหลายอย่างที่อร่อย
เป็น รวมกัน กลิ่นหอมละ
คุณพี่ครับพวกผมเวลาที่ไปที่ร้านนะมันมีข้อเสียอย่างเดียวครับ
เชิญครับ
ค่ะ
ทำไมครับ
เวลาพวกผมไปเยอะครับ
เชิญเลยครับ
คุณพี่เชิญตรงนี้ครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
โอ้ยยะ
แล้วพวกผมนี่ก็
คนตราดใจถึงเนี่ย
<laughs>
อร่อยแล้วพวกผมอะไรนะเมื่อกี้จะบอก
ครับ แล้วพวกผมเวลากินเสร็จแล้วก็จะต้องนอนเลยเพราะฉะนั้นเตรียมห้องไว้ด้วยนะ
เตรียมห้องไว้ด้วยฮะ
มีห้องอ่ะพร้อมเลยค่ะ
ห้องมีกี่ห้องฮะ
มี7ห้องค่ะ
เหมาหมด
เหมาหมดครับเหมาหมด
คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
ครับ
พอนอนเสร็จปุ๊บคุณพี่ยังไม่ได้ตื่นพวกผมตื่นออก
ไป
จะกินอีกแล้ว
หมดแล้ว
แล้วไปแล้วพวกผมไปก่อนแล้วครับ
ไปเลย
ก่อนไปด้วย
ฮะ
ก่อนไปกินอีกมื้อด้วย
แล้วถ้าพูดว่าไอ้พวกอะไรเขาเรียกอะไรนะครับพวกผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอะไรหายไม่ต้องตื่นเต้นเลยนะฮะ
เอ อ ไม่ต้องตื่นเต้น
เราเอาไปเอง วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศรีรัตน์นะครับขอขอบคุณห้องอาหารรัตน์แก้วขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดถ้าท่านไม่เคยทานหน่อกระวานเลยในชีวิตลองทานนะครับมันซ่าลิ้นอร่อยและเมนูนี้มันเข้ากับหน่อ
ค่ะ
หนูว่าคลาสสิก
กระวานที่สุดคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกถูกต้องเขาเป็นคนแบบนั้น
ครับ
ลองมองดิมองไปดิเป็นไงมองปุ๊บโอ้ย
แสบตา
เจ็บตาไม่ไหวไม่ไหวเจ็บตา
ไม่ไหวไม่ไหว
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอร่อย แจกเครื่องสกัดน้ำผลไม้ราคาเครื่องละ
2,500
2,590 บาท
90 บาททั้งหมด10 เครื่อง 10 ท่านมูลค่ารวมถึง
25,900 บ
25,900 บา
รั
าท
ท
บไปเลยครับหอยจ้อร้านจรินน้องมนครับ สุดยอดครับ
รสชาติเผ็ดมันจะทำให้แบบ หอยจ้อมันสู้ซ่าขึ้นอ่ะมันเป็นหอยจ้อวัยรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับมัน
หอยจ้อวัยรุ่นทางด้านนู้นเลยครับผมการันตีครับ
ครับ
มันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน